ข้อ เก้า นะครับผม Industry Innovation and Infrastructure นะครับ Industry ก็แปลว่าอุตสาหกรรมนะครับ Innovation ก็แปลว่านวัตกรรมนะครับ แล้วก็ Infrastructure ก็แปลว่าโครงสร้างพื้นฐานนะครับ คือเอาง่ายๆเลยก็คือการให้ความสำคัญเรื่องของนวัตกรรมต่างๆนะครับที่จะมาช่วยให้โลกของเราพัฒนาไปข้างหน้านะครับ อย่างเห็นได้ชัดเจนเลยว่าโลกสมัยนี้เนาะเราก็ใช้เรื่องของเทคโนโลยีค่อนข้างที่จะเยอะทั่วโลกให้ความสำคัญกับการสร้างนวัตกรรมทางด้านเทคโนโลยีนะครับ แต่ว่านวัตกรรมมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในเทคโนโลยีอย่างเดียวนะ มันมีหลายๆสิ่งหลาย ๆ อย่างที่กำลังให้ความสำคัญ โดยเฉพาะในเรื่องของการอนุรักษ์ป่าทะเลนะครับ คือผมเองก็ได้มีโอกาสนะครับที่ได้ไปสร้างรถพยาบาลช้างนะครับ แล้วก็ได้เอาเทคโนโลยีเอานวัตกรรมต่างๆเนี่ยเข้ามาใส่ในรถพยาบาลคันนี้ก็คือช้างเนี่ยสามารถที่จะอยู่ตรงนั้นได้ โดยที่มีกล้องติดแล้วก็คอยมอนิเตอร์ แล้วก็มีการพูดคุยนะครับระหว่างคนขับกับที่โรงพยาบาลสัตว์นะครับ เพื่อที่จะเตรียมเครื่องมือให้ทันนะครับ เพราะว่าทุกวินาทีมันก็คือชีวิตของตัวช้างนะครับ นี่ก็เป็นแค่หนึ่งตัวอย่างที่ผมนึกออกนะครับ ที่เกี่ยวกับนวัตกรรมที่สามารถที่จะเอามาช่วยเรื่องของป่าเรื่องของทะเลต่างๆ ซึ่งมันมีเยอะมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะพวกนักวิจัยที่จะต้องการข้อมูลในการมอนิเตอร์ในการ research เพื่อจะเอาข้อมูลตรงนั้นมาพัฒนาแล้วก็ช่วยสัตว์ต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เรา จะเห็นเพิ่มขึ้นในทุกๆวันนะครับ ข้อ สิบ นะครับ reduce inequality ก็คือการลดความเหลื่อมล้ำนะครับ ก็คือถ้าพูดกันง่ายๆ ก็ทุกคนควรจะ equal ใช่ไหม humans should be equal ก็คือทุกคนควรจะมีโอกาสเท่าๆกันนะครับ แต่ว่าข้อนี้เขาจะพูดถึงประเด็นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับ อย่างที่เราเห็นกันได้ชัดตอนนี้เนาะก็คือมีการรบกันระหว่างประเทศนะครับ อย่างที่เกิดขึ้นอยู่ที่ยูเครนณตอนนี้นะครับ ซึ่งโอ้เป็นสิ่งที่น่าเศร้ามากเพราะว่ามีประชาชนหลาย ๆ คนทุกคนน่าจะเห็นภาพนั้นแล้วเนาะที่แบบต้องรีบหนีจากบ้านของตัวเองไปอยู่ที่ refugee camp นะครับ แต่ว่าข้อนี้เขาก็จะให้ความสำคัญกับการช่วยคนที่ประสบปัญหาแบบนี้ คือจะมี ยู เอ็น ที่เป็น ยู เอ็น ใหญ่ใช่ไหมครับ ก็จะมีเอเจนซี่ย่อยมาอีกทีหนึ่งอย่างเช่น ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ที่เข้าไปดูแลกลุ่มนี้โดยตรงเลยนะครับ ในเมืองไทยก็มีนะครับ ในเมืองไทยก็จะมีปัญหานี้อยู่บ้างนะครับ แล้วก็ทาง ยู เอ็น เขาก็มีการดูแลคนกลุ่มนี้อยู่เหมือนกัน เพราะว่า หนึ่ง มันมีความ sensitive นะครับ แล้วก็สองเนี่ยมันมีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่าคนเราไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้ใช่ไหมครับ แล้วเราเกิดขึ้นมาเนี่ยเรามีความสุขมีใช้ชีวิตปกติอยู่ๆมีคนทะเลาะกันมีการตีกัน เราจะต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตในอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งดีแล้วนะครับที่มีหน่วยงานที่มาช่วยดูแลเขา เพราะว่าผมก็เชื่อว่าเขาเองเนี่ยก็ควรที่จะได้รับความเท่าเทียมตรงนี้เหมือนกับคนทั่ว ๆ ไปในโลกของเราครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับ ผมเองก็เคยทำงานให้กับผลิตภัณฑ์ที่หนึ่งนะครับ ก็คือเขามีการ reduce inequality ด้วยการโปรโมทเรื่องของการค้าขายเป็นธรรมใช่ไหมครับ ให้โอกาสให้กับชาวเกษตรกรเนี่ยได้ทำมาหากินใช่ไหมครับ เพราะว่าหลาย ๆ ที่ในทั่วโลกนะครับ กลุ่มที่ทำการเกษตรก็มักจะโดนเอาเปรียบจากรายใหญ่กว่าแล้วกันนะครับ ซึ่งบางหน่วยงานเขาก็จะพยายามจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ โดยเข้าไปไป take care และทำให้เขาเนี่ยได้รับในสิ่งที่เขาควรที่จะได้รับ